สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สุขคนเนาะ วันนี้บ่าวเอกำลังสีลงไป เออต่อจากคลิป ที่เราเดินทางมาเนาะพี่น้องญาติมันยาวหลายเนาะบ่าวเอกก็เลยเห็นเป็นสอง อี พี เอาซะพี่น้อง ตอนนี้เราสิไป ตาดตะยึกเสือพี่น้อง ที่เห็นเขาถ่ายเต็มเฟซเต็ม TikTok เนาะ ก็คิดบ่คิดว่าสิคนหลายปานนี้พี่น้องเอ้ยมากะ อ้าวโธ่
คนหลายนะบ่เองเนาะ
เมื่อยเติบ สบายดี
สบายดีสบายดีเด้อทุกคนเด้อ
ฝากกดติดตามอ้ายเพิ่นเนาะ
เดือนไหนเนาะเฮายังบ่ผ่านทำชั่วโมงก็บ่ผ่านคนก็ยังบ่ผ่านทุกคนเลย
แม่น หากขอแห้ง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะพี่น้องเขาไปติดตามอ้ายเพิ่นประมาณสี่
เออ
สี่ร้อย สี่พันเนาะแม่นว่าสี่ร้อยบ่
สี่ร้อยปลาย
อีกจักหน่อย
ดีหน่อย
น้ำดื่มข่อยอยู่ไส
ก็ไปนะน้ำข่อยดีๆ ไปพี่น้องในเขาเดินทางมาว่า
อย่าลืมนะทุกคนเนาะเข้าไปติดตามเลยทุกคนเด้อ
เออ
ขอบใจเบาเอ๋หลายกับเบาสุกเนาะมื้อนี้
เดี๋ยว
พาเที่ยว
แมน
ลาวใต้
<laughs> ก็เคยมาครั้งแรกน้ำกันนี่นะพี่น้องเอ้ย
อากาศดีมากเลย
บรรยากาศดีป่ะ ก็เลยเมื่อยนะ
มาคู่กับแฟนแน่นอนบ่าวเอเนาะ
ฮะ
มาคู่กับแฟนเนาะ
หาแฟนไหมหาแฟน
<laughs> จนมาเห็นกับตา
เขาสวีทกันว่าโอ้ย
อ้าวความสั้น
เรายัง
ใช่ก็ตาดมืดอยู่
ฮะ
ยังใช่ก็ตาดมืด
ทางลงใครก่อนเนาะ
โอ้ทางลงตาขมุดแบบนี้
อันนี้ปะ
นี่นกแบบนี้ทั้งสั้นแบบนี้ ปีนนกน้ำหนาผา
ยังบ่แปลงอยู่เนาะ เป็นแม่คันไดลงใครเอามา
มันมีเป็นบางหมองคันใดกะ
เออ
แบบธรรมศาสตร์เกิดขึ้นเองนะ
ธรรมชาติแล้วเนาะ
เออ ลง
มีไผดอกสิไปแปลงมันน่ะนะมันข้างไกลแล้วมันเมื่อย แค่ย่างเมื่อย
ย่างไปหาด่านด่านตัวเฮานอนน่ะเดินบ่เดินบ่
ประมาณชั่วโมงกว่า
ย่างไปหาไหน
ถึงหมดเลย
ขั้นไปขั้นไปแบบคนขายเครื่องกับบริไกลเลย
ขี่รถไปบ่ไกลนะเนาะเอเนาะประมาณสามสิบนาทีเนาะ
เออ พวกขายเครื่องเขาขึ้นไปบริไกล
อืม มื้อที่จะไปนอนอยู่นั่นเนาะ มื้อที่สองอะย่างลง
มาเร็ว โอเค
ระวังมือ
เอ
ฮะ
เฮียเราขึ้นเงินนี่
แต่ว่าขอชิเจียขึ้น
นี่แม่มันสิเจียเขิน
เอ้ยว่าเอเอา
เออเดี๋ยว
<laughs> มาเร็วไป
เอาแม่เอาไป คนร้ายว่าอยู่ลุ่มน่ะ ร้ายแห้งบ่
เต็ม
โอ้แต่มาจะใส่นี่ผู้สาว
อ่า
ฮะมาแต่ข้างหลัง
บ่บ่
อ่า
แต่แข็งเนี่ย
ว่าจะแข็งได โอ้ปากเซ่กัน
ปากเช่
โดยโดย
จนมาเห็นกับตา
นั่น
ป้า
เขาก็โสดเด้อ
บ่ทุกโสดเด้อ
เจ้าเลยสาวบ่โสดบ่
เขาเขาไปเบิ่ง ไปเบิ่งอะไรบ่ทุกครอบครัวอินดี้เด้อ
โปรโมทไปด้วย
จนมาเห็นกับตา
ปลาทาง
มึนตลาดลงบ่ไหลบ่
ยามฝนนี่ผมเป็นตามาแล้ว
ปลาคน
เอาเบิ่งไผสิมื่นตลาดโต
มาเลยดิ ลงทางนี้บ่ได้บ่เนาะ
ปลาคนได้เกิน
เป็นอย่างขึ้นมาทางนี้เลย
นี่ทางนี้
ใครบ่มาถือว่าเสียใจ
พอสุก
งามหมออยู่ลุง
บอกนะ
เอ้าบ่
อยู่ที่ว่าอีซี่
ไปอุตส่าห์มาเลยบ่
มาเดียวพ่อ
มาจากไหนนี่
มาแต่ลุง
แล้ว
สองคนแล้วมาแต่ลุงนี่
สองคนแล้วเห็นมาตะลุมนี่
ลงเนี่ยบ่
ออกมันออกตายบ่
เออ
ลงทางนี้
งามกว่าแต่เนี้ย
เออ
ค่าอยู่แต่ว่าผู้ใดก็คือจิมาแต่เธอเดียว
เป็นอย่าง
เฮ็ดเจ้าก็เบิดอ่ะ
เป็นจังซี่แหละแต่ว่าสถานที่มันหันงาม
งาม
เออไปนี่เปียกเบิดแหละ
สู้สู้ไปชีวิตมันสิมี
เปียกน้ำน้ำเปียกน้ำเนื้อ
เจ้าอย่าไปถามอีกเรื่องมาจากทางไหนนี่
ออกมาตลอด
ไปถามเขามาทางไหนเขาจะมามาทางดุ่ม
เอาที่จะขึ้นไป
มามาแต่ทางเทิง
ย่างที่เขาเราอยู่
ไปแล้ว
อ๋อระบาวเอคือทีมระบาวเอโอ้ยเอาบ่ล่ะ
เอาแต่ว่ามาเออ
โอ้
เจ้าไปไม่ได้กินดอก
เอามาที่แปดพัน
โอ๊ยว่าไม่ทันมีเงิน
ก็หยอกเด้อโอ้ยโอ้ยมันเป็นหยัง
ไปแล้วอู้
อ๋อถูกนี่แหละ
มันก็ยังไทยไข่ก็นี่อยู่เออนี่ลงทางนี้
ไว้เลยตำราเนาะ
สู้สู้
มาทางไหน
แล้วแล้วอะไรน่ะ
โอ้หอด
เลยหอดเลยพี่น้องเอ้ย
สิลักบ่แม่นนี่สี่ร้อยเมตร
แล้วพี่น้องเอ้ย
หอดแล้วพี่น้องพี่น้องก็ลากหอดแล้วเออเขาแต่ว่ามีคนไปนั่งกินเบียร์
พี่ชัย
บ่อนหอดเลยอุ้ยหอดมาลงมาไหลเลย
แนะนำมา
ครับอันนี้
อ่าความสัตว์ว่ะ
บ่ลงมาแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าขึ้นไปนี่เนี่ย
ว้าว
ลงไปนี่ยากขึ้นมานี่จำได้
คนมันมานั่งกิน
หลายเกิน
โอ้น้อยๆก็มาไล่เสยคักอลี
มักเด้อ
ขนาด
ป้าคนหลายแถววะ
จะหยุดเชื้อเดี๋ยวนะ
โอ้ยคนดังอยู่ฮะ
ไปไปมา
สั้นบ่นะคุณวะ
อยากจะเต้นอยู่บ้างคะ มันปวดมันมืดบดยามแบบนี้ โอ้ ได้อันนี้ก็ได้
บ่ได้
อุ้ยพอจะเห็น
บ่ได้
หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แล้ววะ
ปาโธ่
ยืนถึงเนาะขึ้นมาแล้วก่อน
สวยขนาดนี้
ยังไม่ลุกเลยวะเนี่ย
ไม่โดนต้องบินได้ได้
งามเกินเออวินอยู่นี่นี่ลงไปลุ่มผุดอะไร ปาโธ่
ยังมากๆแต่เขาว่าสี่ร้อยเมตรเนาะแต่ว่าเขาว่าหนาจะสี่หลัก ความใจว่า เขาจะเขาจะบอกว่าสี่ร้อยเมตร โอ้ หน้ากาแฟที่เขาเลย
<laughs> แต่ว่า
ว่าวเอน่ะวาสนาของชีวิตจะโสดนะว่าเอ
<laughs> มีแต่โสดกับบ่มีเงินนี่
ได้ตอนนึงเนาะ อ่าผักมานึงนะ อ่าที่ชอบ
พวกเขาหลุดนะบ่ฮะ
โอ้โหแล้ว
อ๋องามมันดีปะ
สวยมาก เฮ้ยดี เยอะหรอ
อู้มีหมอกันอีก
ลืมเอาฟ้ากันนะ
มันสิมีหน้าผาพี่น้อง
เดินไปเลย
โอ้ โอ้ โอ้ผมใกล้ไปได้ปะ
ฟ้าสุดแล้วมันสิ
เออ
เขาก็บ่เมื่อยปานนี้แล้วนี่
ว่า วันนี้ติ๊กต็อกก็จะทำไหน
ครับสาว ต่อสู้ ป้า
แต่แล้วบอกแกเรื่องติ๊กต็อกอุ้ยสายลูกงามโอ้
คันเรือนคันเรือนติ๊กต็อกกับบ่เมื่อย
สวยขนาดนี้ สายลูกเลย ก็ต้องแป๊บนะ
ป้า
เจอแล้วเจอแล้วยังสวยขนาดนี้
บินโลนนี่เว้ย
อ๋อ โดนกูคนนี้มันจริง
กูติ้วหรอกบินอยู่นี่
ยังมีเรื่องอะไร
ป้าเถอะ
ยังนั่งข้างเลย ค่อยๆอย่างเลย โอ้ สวยดี ดีใจดีเนาะ
เออเออ เออเออ ป้างามดีว่ะ
งามเนาะ
ป้าคนเต็ม
มีคนมาท่องเที่ยวมาเล่น ตาดเสือลายนี่เนาะ ดูคือกับใน TikTok เลยเนาะ
เนี่ยอะไรบอกอย่าเดือนติ๊กต็อก
TikTok คือมีคน เออ
ท่านบ่เดือนติ๊กต็อกกับบ่เมื่อยดอก
มึงว่า เออ พวก TikTok มีคนคนมาคนหลายเลย อ๋อ
เฮ้ยคน
นี่แหละตาด ตายืกเสือนี่ตรงนี้ แต่ว่าการเป็นไปเป็นมาของตา เมินเมินดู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 
ว่าคนได้ดีว่ะ โอเค คิดว่าคนถึงเวลาบ้านนี้เนาะ
อยู่คนหลายดีเนาะ
<laughs> บ่เดิน TikTok กับบ่เมื่อยแล้ว
พอมันเข้ากล้องมันมั่วเบิดเลย
ตา จนมาเห็นกับตา หัวหน้าหมอเขานั่งกินเบียร์แต่หน้าอีดีเนาะ
ไปหาหมู่มาสิ
แม่นบ่
ไปนั่งอยู่กับพื้น
โอ้พี่น้องเลย
มันอะไรเชื่อเราหูเว้ย นะเขาอยากไปยืนครับ
ถ้าไปยืนนงสักข้างดิ
ไป
ไปย่างไปได้หรอนะ
มันมันเห็นมั้ย เออ เพราะว่ามันมีวางเขาจะยืนเข้านั่งเรื่อง
ลมป่านมันสิมันสิบินได้บ่
ขากูจะสั่นลงหัว น่าจะไปที่มันถึง
เออ
ถ่ายบอลมาว่ามันเป็นคน
ฮะ
เร็วๆบอลนะบอลนะ บอลนะ
เออเนาะ มันก็หลายเกิน ฟ้าพี่น้องมุมนี่ โอ้ ตาดกระยกเสือโอ้งาม เอ๊ะสุก อันนี้เขาปีนทางกลางอันนี้เขานั่งไหนฮะ อันนี้มองน้ำโต๊ะฮะ อันนะเขานั่งอยู่กลางฮะ
มันเป็นงานบุญเนาะนะบ่าวเอ
เบิดเด้อไอ้บรรยากาศ
ผมน่ะมันเป็นมาหลอกแม่งกัน
เสียงดิ่งใช่ปะ
ไม่ไปถ่ายรู้สึก
พี่ชาย
เรื่อง
มึงขามบ่ได้
เขาไม่เสีย
เออ
ถ่ายแต่ว่านี่
ครับ
นี่เด้
ใช่มองเขาก็นั่งอยู่ เบิ่งเดียวเลี้ยวเลย นี่แต่สาว เขามาเป็นคู่คู่เว้ย ถ้าคู่มีคู่ของเขา ครับพี่น้องเลย วิวคืองามเลย
ไปหลุมมันใหญ่ เละอะไรวะ
ตะกี้งามเลยเนาะ
เออ
อันนี้เขาเหยียบไปเบิดมันหมุนเบิด
ก็เหยียบเนี่ยเพราะอันนี้เนี่ย
ครับพี่ แต่ว่าอันนี้เราถ่าย
ทันบ่ เขาถ่ายโดรนบ่
จังหวะแล้ว
โดรนไหม
มันต้องบินอยู่นี้นี่ เออ บ่ตกดอก
ไม่บอลลง
จับเอาก็ได้ตีจับเอา นี่ลงนี่ ทำลงฮะ ได้แหละ
โอ้บางทีดอกไม้ไม่ตาย
นี่เขาเหยียบมา <laughs> มึงสิใส่พี่ยังเกาะถ้าใส่อันนั้นนะ สิใส่หันบอก ไปดิ
มาก่อน
ธรรมชาติก็ว่า ได้ดู
โอ้มันได้เย็นนี่ซ้าย
ปาดพี่น้องเอ้ยใต้ดง
ซ้ายหนุ่มเชื่อว่า ถ้าขี่ซ้ายหนุ่มมาพิษ แล้วก็ขี่มันขี่เอาเพื่อ
<laughs>
เพราะว่าตอนจะข้าไปขี่ให้เขามา
เปียกกินเวิร์ดพี่น้อง
ขี่ซ้ายหนุ่มมัน เสียอย่างเดียวนั่นคือ
เบิ่งหน้าเฮา
คือแบบถ้าจะเขาไม่เสียกันนะ
ปาด
เปียกอะไรพวกนี้
เปียกกินเวิร์ด
เออมาซ้าย เราไม่ได้ ก็แต่มันยิ้มเล็กกว่า
โอ้
บางต้นมัน ที่เขาแบบประจักษ์ว่าเขาจะแบบ มายามมาเห็นมา
เออนี่ดิ
เห็นมาตามตะเวน
นี่นี่นี่
เออพี่
ลงตัวนี้นี่
มาไปพี่น้อง
คือแต่ละวันคือสิ่งแห่งงามบ่
โอ้ยไอ้คำสีไอ้คำซีมาไอ้เนาะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ศึกษาอะไรดีนะ
ไอ้คำซีอยู่แล้ว
ทันทีประมาณเนาะ
แล้วมาปากซอง <laughs>
บิ๊กเบิ้มมากเลย
มึงเมายัง
บิ๊กเบิ้มมากเลย บินโดรนปะ
ตะกี้มันสิงามพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้เขาเหยียบดอกไม้เบิดอะเนาะ
บินโดรนดินปะ เอามา
เขาเหยียบดอกไม้หมุนเบิดก็เลย บ่คือใน TikTok ครับ
ปีหน้าจะมาไหมปีหน้าจะมาแต่หัวปี
อืม มาแต่ว่าปีเนาะ
มาแต่เว้น
ปีหน้าก็มาแต่หัวปี แรงเนาะมาอย่างไวนะอยู่
ว้าดพี่น้องเลย ความแห้ง
โอ้มุมนี่งามปะดิเอ้ยโคตรงามโอ้กูได้มุมงามเลย
เออ
พอพี่ไฟไหนมุมงามเท่ากูได้นี่ นี่ ทำไมอีกกระเป๋าเอ้พวกลูกมันผ่านนี่มึงบ่เห็นลูกคน มุดลูกอีกกระเป๋าเอ้
เด้คนเบิดแล้ว
เดี๋ยว ไปไปบอลเขาปะ
ไปโดนเลยมันอาบริเวณเปียก
กูเปียกกูเปียกกูอัดหูมา ทำเขาแบบคุยไปเลย
โอ้กูตอนนี้เฮาก็ได้ถ่ายรูปถ่ายหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยในท้องเสือนี่
น้องอยู่ไหม ถ่าย
จะได้ว่าสุก
ถ่ายหูพี่น้องเอ้ยกากเนาะมวน
ม่วนบ่
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยจักหน่อย
เขาเหยียบลง
ถ้าเจ้าขึ้นเบิดเลยเลยน่ะ
เขาเหยียบลงไปม่วนเบิดเนาะ
แม่
ที่ขีดพอดี
แต่มันต้องอาศัยมุมนะเอ้ยง่ายเลยมาใส่
อันนี้
ใส่ไปดูกู ยังนี่ก็เป็นรับอยู่
หยัง <laughs> บอกไปเลยมาเลย แล้วมันเละน่ะดิ ทำไม
ฟ้าเห็นไหม
ม่วนพี่น้องเลย ไม่ใช่อ่ะไม่เราอยู่ ก็ไทยผมไทยนั่นแหละ
เอาบ่ทายผมกันว่านี่น่ะ
ถ้าจิตเวทใช่ป่ะ บอก
แม่ใจบ่
เออ
ไปหากินข้าวกันแล้วบ่ทันนี่
เข่าเนาะ เบียกเบิดพี่น้องเลย คนสุดแต่ละคน ถ้ากับเพื่อนจนเบิด
มันต้องโกโปรอย่างเดียวน่ะ
เออ
โปรเจกต์
ก็ห้ามอิสาขี้เข่าอยู่วะดิ มึงตะกี้เห็นใน TikTok แล้วพี่น้องในในโทรศัพท์เลยนะมันงาม แต่ก็เอมากก็ก็งามอยู่แต่ดอกไม้มันเริ่มเบิดแล้วเนาะแบบว่าคนมาหลายนะพี่น้องแต่เขาก็เหยียบ ไปเหยียบไปแน่ สดงามเลยวะ
สอง ผมคนเดียว
มัน เป็นหามุมใส่หูแต่แก้ลงมาหู
อ้าวแม่งกู
ที่ได้บริขามไปฟังกันเนาะ ขับไปบ่ได้ คุ้มไปดิพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ คุ้มละ
เก็บมึงไหนจังไม่ที่วะ
แต่ได้เติมนะ พอแล้วพี่น้องตาดขยักเสื้อบ่
เออบอกว่ากันห้าเลยไปถ่ายอยู่
เออฮันเนาะ อ่ะ ไอ้ขยันโต๊ะของไปไป
ไปไหนแต่ว่า
โอกาสหน้าซะ
ว่าหนีว่าถูกเข้าแบบใกล้
เอ๊ะสนิทเมนูฮะ โมแม่นเนาะโคหน้า ต้องดู
ทำไม
แม่
ตอนน่ะเนาะ
โคหน้า เขาก็ตลาดไปพี่น้องเลย พอหอดจอดเครื่องละกัน ข้างแล้วมันนี่
เอาปะ
เออ
ตักบ่ครับเนาะ
เห็นอยู่นี่แน่มาเบิ่ง
เห็น
พี่น้องเลยถือว่าคุ้มเนาะงานนี้ ขอบใจว่าซุกหลายๆเด้อคิดว่าสิบ่ได้มาเด้อ
ได้ได้ ได้โน่น
เปียกเลยพี่น้องเลย
เนาะอยากนะ ด้วยจะได้พูดคน เออแบบเปียก
เปียกเบิดพี่น้องเลย
หนึ่งที่เจ้า
ไป
ไป
ม่วนเน่านี่เนาะทั้งมวนทั้งเมื่อยเปียกพร้อม คนกำลังเริ่มลงมาพี่น้องเลย
โอ้คนมาถึงเนี่ยรู้สึกเนาะ
ถือว่าคุ้มเนาะงานนี้ไปพี่น้องได้สิเดินทางกลับเนาะขึ้นอีกวดหนึ่งได้นี่เนาะ ขึ้นนี่ ไกลเต๋อไปนี่เพื่อนจนเบิด
ลงก็ได้ก็เมื่อยขึ้นก็เมื่อย
อืม
แต่ก็ห้ากันมาก
งามมันงาม
เอาละพี่น้อง
โคตรคักเลย
มาหอดจอดเทิงกันเนาะ โอ้
นี่นี่
ดีกว่าตาดขมืดดูหากระม่วนเนาะ
มุมนี่บ่ เลยเลย
ไปพี่น้องคลิปนี้เอจะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง
โอ้ โคตรงามเลย
ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เนาะ
งามเลย
มุมมันงาม
แล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่เอเด้อพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนรัก กะ ไปพบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สาม